มาจ้า มาจ้า พามาเที่ยวเขาวัง รัชกาลข้างบนก็จะมีวังอ่ะ ของรัชกาลที่4ลิงเยอะ มากของมาก ไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกัน มาตลาดมาซื้อกับข้าว ก็เลยแวะถ่ายให้ชมกัน ไม่ให้เสียเวลา ตอนเย็นน่ะจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะ ดูลิงดิ ไม่ชอบ ไม่ค่อยอยากเข้ามาหรอก อันนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะ เนี่ย คนก็จะมาไหว้สักการะกันมาขอ พร เราก็เคยเข้าไปเหมือนกัน อันนี้อะไรอะ ดอกจอก เข้ามาในนี้ครั้งนี้ครั้งที่3หรือที่4นี่แหละ ไปไป go go ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกัน เวลาเดือน เมษาเขาจะมีงานนะ งานพระนครคีรีอ่ะ เขาก็จะจัดบริเวณรอบนี้แหละ เด็กๆเขาชอบมากัน มันจะมีของขายเยอะแยะมากมาย เราเองเป็นคนเพชรบุรียังไม่เคยขึ้นบนเขาวังเลย ขึ้นไม่ไหว ไปไป ไปเที่ยวด้วยกัน ลิงหมาพร้อม อะไรไม่รู้อ่ะ เราก็ถ่ายให้ดูแหละ